เช้าวันที่ 12 หลังจากกลับมาแต่บิณฑบาต มื้อนี้ก็ได้กับข้าวเต็มบาตร ก็ยังกำลังมาถึง ก็ยังบึมๆ บั่มๆ คือเก่า ตั้งแต่คืนพู้น แต่ว่าโยมก็ใส่บาตรหลายกว่าเก่า เทิงปืนน้อย เทิงปืนใหญ่ตอนนี้ บึมบั่มบึมบั่มกันอยู่ ก็พอได้ฉันอยู่นะ โยมเขาก็ใส่ เขาก็ถ่าใส่บาตรอยู่ แม้สิมีเสียงการปะทะ เขาก็ยังถ่าใส่บาตร สถานการณ์จั่งซี้ก็ถือว่าพอได้ขบได้ฉัน ข้าวก็ฉันอิ่มจนเหลือพู้นล่ะส่ำนี้ ศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็ใส่บาตรใส่พกดีอยู่ สถานการณ์ก็ตั้งแต่คืนพู้นยังบึมบั่มบึมบั่มจั่งซี้ตลอดจนเช้า นี่กำลังเงียบๆ หว่างไปบิณฑบาตนี่ โอ้ ว่าแม่นอันนี้เอาโลด